ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้เราสิมาพบกับข้อต่อ DIY เพราะสายน้ำหยดมันเป็นสายเก่าครับผม สายเก่าแล้วก็ปลูกมันรอบที่แล้วสิแบ่งเป็นหลายหลายล็อกครับ มารอบนี้สิเอาเป็นแค่2ล็อก ก็เลยต้องต่อครับเพราะสายมันบ่ถึงต้องต่อประมาณ 2-3 ช่วง นี่ข้อต่อก็มีขายกันครับ แต่เราบ่ซื้อเราประหยัดต้นทุน เราได้ทำการใส่สายยางเก่าครับ สายยางฉีดยาเก่าก็สิมีขนาด ที่พอดีกับหูเลยครับ นี่ก็สิน้อยกว่าหูแปะหน่อยหนึงก็สิซุบใส่ได้ง่าย
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ครับผมก็สิมีขนาด สายนี่สิมีขนาด 16 มิลครับ อันนี้ก็สิน้อยกว่า 16 มิลแต่หูก็ใหญ่ครับ หูสิซ้ำกับข้อต่อที่เขาขายตามท้องตลาดนะครับ นี่เราประหยัดได้หลายบาทครับ อันนี้เพราะว่าตัวนี้ผมมันสิประมาณ น่าจะเกือบ 30 แถวครับ แล้วที่ต่อ2ช่วงก็เท่ากับ60 อัน 60 อันก็ ตกหลายร้อยนะครับคุณซื้อข้อต่อ แล้วก็ใช้สีช่วงสายพวกมดพวกอิหยังกัดขาดครับเราก็ต้องมาต่ออีกตัดต่อเพราะมันหัวแห้งคันเราสิปล่อยเลยน้ำเปียกแห้งดีบ่อ้อยก็ดีครับ แต่ ในการยดไก่นี่ มันสิหัวอยู่หมองนั้นแหล้วครับไอ้ตัวทางลงไปนี่มันสิบ่หยดเราก็เลยต้องมาตัดต่อต่อหมองที่มันหัวเราก็ใส่ตัวนี้เลย ข้อต่อ DIY แบบ ประหยัดต้นทุน อันนี้เป็นสายเก่าสมัยโบราณโบราณครับ แต่ทนอีหลีเพราะเป็นสายแรงดัน นี่เราก็ซุบใส่เลยครับ ซุบได้ง่ายสะดวกครับ สะดวกก็ข้อต่อที่เขาขายตามท้องตลาดครับ นี่ ซุบเข้าไปเลยครับนี่ ตัวนี้มันเป็นแบบเก่ามันพับมันสิยากในจังหน่อย แต่อันนี้ผมได้บีบไปเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บนี่เขาก็ดันเขาจังซี่เลย นี่ครับง่ายแล้วก็ใส่เสือกมัดจังหน่อย เสือกนี่ก็ใส่รอบที่2ที่3นะครับ ประหยัดไปอีกใส่อันเก่า เราจะตัดเป็นท่อนๆครับผม เอาเสือกมัดเอา ช่วงนี้ก็สิตากแดดได้จังหน่อยครับเดี๋ยวจังหน่อยก็ปล่อย ขึ้นใบถึงกันกับคุ้มเรียบร้อยอยู่ในห่มนะครับ เอาเสือกมัด ครับปู เสร็จเรียบร้อยครับข้อต่อ DIY